วันนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับ 65 บาทจุด45 สตางค์นะครับ เพิ่งได้รับมาวันนี้วันที่ 16 มิถุนายน เวลา 16นาฬิกา48 นาทีนะครับ เป็นแอปหาเงินฟรีด้วยการเล่นเกมนะ ผมก็ถอนมาจากแอปนี้ประมาณ 2 ครั้งแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็เป็นแอปอะไรนะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรอรับอั่งเปาคืนนี้มีการแจกอั่งเปาเหมือนเดิมนะ เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมารับกันด้วยตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้เราจะมาสอนหาเงินนะครับ เข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็เข้าบัญชีของธนาคารเนาะ หลายๆท่านนะครับก็ยังไม่ทราบว่าแล้วจะถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ให้เรานับมาที่หน้าหลักของ True Money ก่อน แล้วก็ให้เราไปที่โอนเงิน รับเงินนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปที่คำว่าบัญชีธนาคารเนาะ อันนี้นะครับก็จะขึ้นนะครับในส่วนของเลือกนะครับธนาคารปลายทางเนาะ จะมีทั้งไทยพาณิชย์กรุงเทพกสิกร กรุงไทยนะครับTMB ธนชาติเนาะกรุงศรีอยุธยาเนาะ แล้วก็ในส่วนของออมสินก็มีนะนี่ทุกคนเนาะออมสินก็มีนะ มีหลากหลายทุกคนนะก็นะครับสามารถที่โอนได้เนาะ เมื่อเราเลือกแล้วเราก็ใส่บัญชีใส่เลขที่บัญชีของธนาคาร แล้วก็จำนวนเงินนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็โอนเงินไป อย่าลืมนะเผื่อด้วย 20 บาทนะเป็นค่าบริการตรงนี้ด้วยนะครับ และนี่นะครับผมก็เปิดในแอปหาเงินในวันนี้แล้วนะครับที่เรามาอัปเดตกันนะ ผมก็ถอนไปจำนวน 2 ครั้งแล้วทุกคนนะก็ครั้งแรกก็คือวันที่ 28 เดือนพฤษภาคมนะ เวลา 3 ทุ่ม 10 นาทีนะ ก็ 33 บาทจุด53 สตางค์ด้วยกัน แล้วก็ล่าสุดก็วันที่ 16 นะ ได้รับเงินมาวันที่ 16 นะ เวลา 16นาฬิกา11 นาทีนะจำนวนเงินอยู่ที่ 65 บาทจุด45 สตางค์ก็ตรงนะครับผมนะตรงกันเลยทุกคนเนาะโอเคนะ เป็นแอปอะไรกันนะ เป็นแอปนี้นะ มีชื่อว่าแอปคำฟาร์มนะคำฟาร์มทุกคนนี่ทุกคนต้องคำฟาร์มเนาะก็เป็นแอปเกี่ยวกับการทำฟาร์มนั่นเองทุกคนเนาะอันนี้คือการจำลองทำฟาร์มนะครับในรูปแบบของเกมนะมียอดดาวน์โหลดตอนนี้อยู่ที่ 100,000 ดาวน์โหลด แล้วก็อายุ 3 ปีขึ้นไปถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ในส่วนแอปพลิเคชันนี้นะครับจากนั้นก็รีวิวนะก็มีอยู่ที่ 1,000 รีวิวด้วยกันนับได้เฉลี่ยอยู่ที่ 4.0 ดาวด้วยกันนะครับเต็ม 5 ดาวด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะอันนี้ก็รีวิวส่วนหนึ่งของคนที่เล่นแอปนี้นะครับ มีทั้งให้ 1 ดาว 2 ดาว แล้วก็ 5 ดาวด้วยกันนะครับ ตรงนี้เราก็มาอ่านได้ตรงนี้นะครับ มาดูวิธีการหาเงินกันนะครับ ก็เปิดแอปนะ ก่อนที่เราจะเปิดเราต้องดาวน์โหลดก่อนทุกคนนะ ก็ให้เราไปดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าเล่นนะครับ จากนั้นก็มันจะพามาที่หน้านี้ และมันจะให้เรานะปลูกผัก1แปลงด้วยกัน 1 แปลงหรือเปล่า 1 หลุมด้วยกันเนาะ จากนั้นก็นะครับระบบก็จะให้เรานะไปทำภารกิจต่างๆตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะ จากนั้นก็นะเราก็ทำภารกิจให้สำเร็จเนาะ ซึ่งภารกิจก็คือเป็นการปลูกผักตามนี้นะครับ ตามที่มันขึ้นตรงนี้นะว่าเราต้องปลูกผักอะไรบ้างเนาะ ครั้งนี้ผมก็จะปลูกในส่วนของ แครอทนะให้หมดนะ แล้วก็ปลูกในส่วนของทานตะวันเราไม่มีนะ ก็กดซื้อเลยนะครับมีแล้วทุกคนนะมันปลดล็อกแล้วเนาะ กดปลูกพืชอย่างรวดเร็วเนาะ นี่คือการปลูกนะ เราก็ต้องรอประมาณ 6 นาทีนะ ถ้าเราอยากรอก็ให้เรานั้นไปที่ ความเร่งโดยรวม แล้วก็อันนี้สามารถใช้ได้ฟรี 1 ครั้ง 1 วัน แล้วก็อีก 10 ครั้งนั้นก็ต้องมา ซื้อนะครับก็เก็บผลผลิตของเราก็คือเป็นพริกแล้วก็แครอทเนาะ ซึ่งภารกิจของแครอทตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่เรียบร้อยทุกคนนะยังเหลืออีก1อันเนาะ แล้วก็ของพริกด้วยผมก็จะปลูก พืชอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อันนี้นะครับเราต้องรอนะให้มันนับถอยหลังให้หมดก่อน เดี๋ยวเรามากดความเร่งโดยรวมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้ลดเวลานะครับ นี่คือการเล่นเกมก่อนนะ เดี๋ยวผมจะสอนว่าเราเล่นเกมแล้วเราจะได้อะไรนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งใจฟังดีๆดูนี้นะครับผมนะ อันนี้รอให้มันเหลือ 1 วินาทีก่อนแล้วก็ค่อยมากดนะครับ ตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ถึง 1 นาทีแล้วนะเราก็กดเข้าไปแล้วก็กดใช้งานนะสามารถใช้วันละ 10 ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ละครั้งต้องดูวิดีโอไป 1 วิดีโอนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็จะมีวิดีโอเด้งเข้ามาแต่เดียวนะ เราก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบประมาณ 30 วินาทีนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับ ทีนี้ก็มาเก็บผลผลิตต่อนะครับทุกคนต้องรีบเก็บนะไม่งั้นก็จะมีนกมาเกาะกินนะครับ ตรงนี้ทำให้ผลผลิตของเรานั้นเสียหายได้นะครับ อันนี้ผมก็จะปลูกในส่วนแครอท1อันเนาะ แล้วก็ปลูกในส่วนของพริกเหมือนเดิมเลยเนาะ ซึ่งภารกิจนะครับมันก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรตรงนี้เนาะ ระหว่างที่เรารอนะ ตรงนี้เราก็มาดูภารกิจของรายวันสามารถรับได้ 100 บาทนะเป็น 100 บาทในเกม ซึ่งเราต้องทำการรับชมวิดีโอไป 5 วิดีโอถึงจะได้รับอยู่ที่ 1.93 บาทเนาะ ดาวน์โหลดแอปอันนี้ผมไม่ทำเนาะ แล้วก็คลิกเพื่อรับเงินสดนะ คือการคลิกโฆษณานะ 5 ครั้ง หน้าครั้งว่า 3 ครั้งเนี่ย น่าจะเป็น 3 ครั้งนะแล้วก็รับไปอยู่ที่ 0.48 บาทเนาะ เล่นเกม 6 ครั้งก็รับไปอยู่ที่ 1.93 บาท แล้วก็คำสั่งซื้อที่สมบูรณ์นะ ก็รับไปอยู่ที่ 5 ครั้ง คำสั่งซื้อที่สมบูรณ์คือต้องทำอยู่ที่ 5 ครั้ง แล้วก็รับอยู่ที่ 14 บาทจุด49 สตางค์ด้วยกันเนาะ แล้วก็เชิญเพื่อนรับไปเยอะมาก 362 บาทด้วยกันเนาะแต่ว่าอันนี้คือเป็นหน่วยในเกมนะยังไม่ใช่เงินที่เราถอนมาทั้งหมดนะตรงนี้เนาะการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้คือไม่ใช่การเชิญเพื่อนเดี๋ยวนี่ทุกคนเนาะอันนี้คือการใช้ความเร่งโดยรวมนะผมใช้ไปแล้ว 2 ครั้งก็เหลืออีก 10 ครั้งเนาะก็คือรวมอยู่ที่ 10 ครั้งต้องรอประมาณ 8 ครั้งเราทำสำเร็จก็มารับเหรียญตรงนี้ได้เนาะเหรียญตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะคือเอาไว้ไปซื้อที่ดินตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไว้ไป ทำการเร่งเวลาได้นะผมนั่นก็คือกดปั๊บนะมันก็เร่งเวลาได้นะครับตรงนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับ อันน่าจะไม่ได้มั้งเพราะมันขึ้นว่าให้เราใส่ปุ๋ยในตรงนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราได้ความเร็วโดยรวมเหมือนเมื่อกี้เลยแล้วก็รับชมวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอแบบเมื่อกี้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะ30 วินาทีนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็เก็บผลผลิตต่อทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่านะถ้าหากว่าเรานั้น เก็บผลผลิตได้ครบหมดนะ เราก็จะได้รับเงินอยู่ที่ 12 บาทจุด55 สตางค์ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะอยู่ในส่วนของคำสั่งซื้อที่ 8 ต่อไปตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งภารกิจของเราคือต้องหาในส่วนของธนบัตรสีเขียว จากการเล่นเกม จากการที่เราเชิญเพื่อนนะครับ จากการที่เรานั้นทำภารกิจนะครับ ก็จะมีภารกิจ ดูวิดีโอ ภารกิจคลิกโฆษณา ภารกิจเล่นเกม ภารกิจคำสั่งซื้อ ที่สมบูรณ์นะ ภารกิจของการเชิญเพื่อนนะครับ ปรากฏว่า ภารกิจของการเชิญเพื่อนนะครับ ได้รับเงินเยอะที่สุดแล้วตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นเงินสีเขียวเนาะ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของการหาเงินสีเขียวนะเอาไว้ในการถอนเงินนะ เมื่อเรามีอยู่แล้วก็มาที่คำว่าถอนเงินปั๊บแล้วก็เขาก็จะคำนวณว่าเงินที่เรามีอยู่ก็คือถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับ 1%เราสามารถถอนได้กี่บาทนะตรงนี้นั่นเองเนาะ ถ้าเราอยู่ในเลเวล1ถึงเลเวล24 ก็อัตราการถอนอยู่ที่ 1%นะเลเวล24 25จนถึงเลเวล44 ก็อัตราการถอนอยู่ที่ 1.20%ด้วยกันตรงนี้นะครับ และนี่คือประวัติการถอนเงินนะครับ ผมนะกดปั๊บเลยนะครับ ก็ได้รับเงินมาแล้วเนาะก็ได้รับเงินจริง ๆ นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็ วิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตเพียงเท่านี้เนาะส่วนหีบสมบัติเนี่ยสามารถกดได้ทุกคนนะกดปั๊บ ได้รับปุ๋ยมา 1 อันด้วยกันนะครับ ก็เป็นการมาแลกนะครับ ตรงนี้เนาะอันนี้ก็กดได้เหมือนกันนะเพราะมันหมดเวลาในการจับเวลาแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณนี้ในสองคลิปนี้นะครับ มาอัปเดตการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet ด้วยการเล่นเกมได้เงินจริงนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ